บรรยากาศยามเช้าหน้าวิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่น วันนี้มีกิจกรรมวันพระอาชีวะฟังธรรม เพื่อปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรมแก่นักเรียนนักศึกษา นักเรียนนักศึกษาเดินเข้าหอประชุมอย่างเป็นระเบียบพร้อมใจกันเข้าร่วมกิจกรรมเสริมสร้างวินัย ความมีระเบียบและคุณธรรมในตนเอง บรรยากาศสงบเสียงสวดมนต์ดังกังวาน สร้างสมาธิและความสงบทางจิตใจ รับฟังพระธรรมเทศนาเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีและการเป็นคนดีของสังคม
พระสัมมาแทบพระบาทชินวร
ตั้งแต่องค์ปฐมองค์บรมชิเนนทร
พระตรัสรู้ก่อนเป็นองค์แรกต้นชาติทัน
คณะครูและผู้บริหารร่วมกันถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์ แสดงออกถึงความศรัทธาและการสืบสานพระพุทธศาสนา
อดีตธรรมราชัน
การเดินจงกรมเพื่อฝึกสติความอดทน และการรู้เท่าทันตนเองสร้างสมาธิในการใช้ชีวิตประจำวัน
นี้พุทธมีห้าองค์นา
สืบพุทธศาสตร์มา
เมื่อประมาณ 20 ปีก่อนกิจกรรมวันพระของอาชีวศึกษาขอนแก่น ได้มีการจัดให้นักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมฟังธรรมในทุกวันพระ โดยมีการนิมนต์พระภิกษุสงฆ์มาแสดงธรรมเทศนาเป็นประจำ จึงได้กำหนดให้วันดังกล่าวเป็นวันพระอาชีวฟังธรรมอย่างเป็นทางการ ในทุกวันพระ นักเรียนนักศึกษาและบุคลากรจะพร้อมใจกันแต่งกายด้วยชุดขาวและร่วมปฏิบัติธรรมเพื่อเป็นการเตือนให้ตระหนักว่าวันนั้นเป็นวันพระ อีกทั้งยังเป็นสัญลักษณ์ให้บุคคลภายนอกสามารถรับรู้ได้ว่าวันดังกล่าวเป็นวันพระจากการแต่งกายของบุคลากรที่สวมใส่ชุดขาว
มหากรุณาธิคุณยิ่งจักรวาล
อีกทั้งขอนอบน้อม